เป็นยังไงเรื่องซีรีส์เป็นยังไงบ้างคะกับ
ก็เรื่องนี้บังเอิญรัก2นะครับผมการเล่าเรื่องของคู่ตินแคนก็จะเข้มข้นขึ้นครับอย่างที่ใครๆรู้มาว่าเริ่มการเล่าเรื่องใหม่แล้วก็ชัดเจนกว่าเดิมครับผมเพราะว่าบางครั้งการเล่าเรื่องของซีซั่นหนึ่งมันอาจจะแบบขาดซีนสำคัญอยู่ที่แบบอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังในซีซั่นนี้ก็จะเต็มขึ้นครับแล้วก็มีปัญหาทางด้านครอบครัวตินที่แคนต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวมากขึ้นครับผม
เราต้องเตรียมตัวมากขึ้นไหมเพราะว่าเรื่องเนี้ยอ่ะเหมือนเราเป็นตัวเดินเรื่องไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็มีการเตรียมตัวมากขึ้นครับมันจะมีซีนดราม่าเข้ามาด้วยครับผมแล้วก็อย่างแรกเลยคือต้องยอมรับว่าเราห่างกันไป2ปีกับตัวละครนี้แล้วก็ต้องมารื้อฟื้นกันใหม่แล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ
แล้วมันมีวิธีแบบเขาเรียกว่าจูนให้ตัวละครมันกลับมาไหมเพราะว่า2 ปีเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ผมใช้เวลาจูนประมาณเวิร์กช็อปประมาณ2คลาสครับคลาสแรกยังแบบงงๆอยู่พอคลาส2ปุ๊บพอ ความคิดเราติดปุ๊บมันก็ flow ไปเลยครับผมแต่ก็ใช้วิธีการดูย้อนหลังดูย้อนหลังแล้วพยายามนึกตามนึกตามขึ้นมาเรื่อยๆครับผม
อันนี้ถ่ายใกล้เสร็จหรือยังคะ
ตอนนี้ดำเนินไปได้ประมาณ8คิวครับผม
เป็นยังไงบ้างพอเริ่มเข้าไปแล้วในบทนี้
เอาจริงคิวแรกเลยซีนแรกคือแบบ
อืม
รู้สึกว่าไม่พอใจตัวเองนิดนึงแต่พอเขาคัดมาหลายๆคัดปุ๊บพอมันติดปุ๊บมันก็ยาวมา
อืม
อย่างที่รู้ว่าแบบวันแรกคือถ่ายเสร็จกับมีนไวมากเพราะว่าแบบพอเราเข้าคู่กันแล้วมันเหมือนแบบ ด้วยความเคยชินมากด้วยความเป็นตินแคนครับผมใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็มีอาจจะมีตะกุกตะกักบ้างบางซีนบางวันแต่ว่าทุกอย่างโดยรวมผมว่าผมโอเคครับผมแล้วผู้กำกับก็โอเค
อืม สำหรับแปนครับรู้สึกว่า part แบบไหนที่มันยาก
ผมว่า part สดใสครับ
อ่า
เพราะว่าตัวละครแคร์มันต้องเป็นตัวละครที่การ์ตูนมากๆที่พี่นิวบอกมาคือเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีไปเลยซึ่งไม่มีใคร
เป็นแบบนั้นได้ตลอด
ใช่ไม่มีใครเป็นอย่างนั้นได้ตลอดก็คือ พอเขาพูดอะไรมาปุ๊บแล้วก็เอามาคิดพอเปลี่ยนเรื่องปุ๊บแล้วก็ทิ้งความคิดนั้นไปเลย
อืม
ซึ่งมันยากจริงๆครับยากกว่าดราม่าอีกเอาจริง
อ๋อยากกว่าเยอะ
ใช่ครับผม
นี่มี take บ่อยไหม
ก็พออย่างที่บอกครับซีซั่นหนึ่งอะ take บ่อยแต่พอสองมาปุ๊บพอเราจูนติดปุ๊บมันก็
อืม
flow ไปเลยครับผม
ประสบการณ์จากการที่เราได้แบบทำงานหลายๆเรื่องที่ผ่านมาช่วยไหมช่วยได้เยอะปะ
ช่วยครับผมแล้วก็มีการไปเรียน acting เพิ่มอะไรพวกนี้ก็ช่วยทุกอย่างเลยครับผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่คอยช่วยเหลือคอยสอนครับ
อืมกลับมาเจอกับมีนอีกครั้งหนึ่ง กับเป็นยังไงบ้าง
ก็ ถามว่ากลับมาเจอกับมีนอีกครั้งหนึ่งก็เราเจอกันบ่อยแล้วต้องบอกว่ากลับมาเจอกับตินดีกว่ารู้สึก happy มากครับผมเรารู้สึกว่า มันคือสิ่งที่เราต้องมาเติมเต็มซีซั่นหนึ่งให้มันจบแล้วก็ต้องมาออกมาให้ดีที่สุดเพราะว่าเขารอมา2ปีแล้วก็อยากทำให้มันดีที่สุดครับผม
ต้องคุยกับมีนยังไงการทำงานเรื่องเนี้ยแบบมันมี หรืออะไรยังไงกันปะ
ความจริงเราคุยกันตั้งแต่ซีซั่น1แล้วครับผมเรื่องการวางตัวหรือว่าอะไรต่างๆนานาว่าเราอยากให้ออกมาเป็นรูปแบบไหน ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือเราวางตัวในแบบที่เรามิตรภาพพี่น้อง หรืออาจจะเป็นมากกว่าพี่น้องก็คือเขาสามารถเป็นที่ปรึกษาเราได้ทุกเรื่องจริงๆครับผมแล้วเราก็ปรึกษาให้เขาได้ทุกเรื่องเหมือนกันครับผมเลยสนิทกันมากครับ
อันนี้ก็คือนอกจอ
ใช่ครับผม
การที่เราเขาเรียกว่าอะไรนะเรามีมิตรภาพแบบนี้ให้กันมันทำให้การทำงานมันง่ายขึ้นไหมโดยที่แบบว่าเราอาจจะแบบไม่ได้แบบจิ้นกันในทุกวันแบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมก็ง่ายขึ้นด้วยแล้วก็อยากบอกว่าอยาก spoil ว่าแบบในบทที่ได้มามันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเลิฟซีนค่อนข้างเยอะมากซึ่งเราก็มาดีไซน์ว่าแบบ อย่างซีซั่นหนึ่งเขาบอกให้จูบเราก็จะแบบพี่นิวเป็นอย่างนี้ไหมแบบแตะปากแล้วก็มาอย่างนี้แทนมันจะแบบเป็นมุมมองที่มันน่ารักขึ้นด้วยครับผม
เป็นอย่างนั้นไป
ใช่ก็ช่วยๆกันแต่ก็มีบ้าง
เออแต่เมื่อกี้บอก love scene เยอะใช่ไหมรอบ
เยอะเยอะเยอะครับผม
เป็นยังไงเป็นยังไง
ก็ทุกคิวมีเลิฟซีนครับ แล้วก็ต้องเตรียมตัวอย่างคิวล่าสุดคือ จากมีวีไลฟ์มีเสร็จปุ๊บมีไม่สบายผมก็แบบเอาละ ติดไปเนี่ยแล้วมีก็แบบพี่แปนพี่แปนเนี่ยผมเพิ่งขากเสลดมาสีเขียวเลยก่อนจูบ พูดอย่างนี้กับผมก่อนจูบผมก็แบบ oh my god ก็เลยจูบปุ๊บก็รับรู้ได้ถึง ความเปียกว่าแบบเฮ้ย ไม่ติดหรอกไม่ติดหรอก สักพักหนึ่งเริ่มเจ็บคออุปทานไปเอง ใช่ครับ
อันนั้นก็เป็นหนึ่งความสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม
คาดหวังยังไงบ้างเพราะมันเป็นซีซั่น2แล้วแบบแฟนรอขนาดนี้อ่ะ
ความจริงแอบกังวลเพราะว่าด้วยความเป็นซีซั่น2ถ้าเราทำได้ไม่ดีเท่าหรือไม่ดีกว่ารับรองว่าหลายๆคนอาจจะแบบผิดหวัง ผมเลย เอาความคิดเนี้ยมากระตุ้นทุกคนมากระตุ้นตัวเองให้มันทำให้มันดีที่สุดแล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นความตั้งใจของพวกผมในการทำครั้งนี้แล้วก็แบบอยากให้กระแสมันดีอาจจะดีเท่าหรือดีกว่าก็ได้แต่ก็ไม่อยากให้เป็นด้านลบไปเพราะว่าพวกเราตั้งใจทำกันมากๆแล้วก็พวกเราก็กดดันตัวเองกันมากครับผม
แบบอย่างตอนนี้ซีรีส์วายมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยกลัวว่าแบบส่วนแบ่งตลาดมันจะเยอะขึ้นแบบแล้วทำให้แบบอะไรอย่างเงี้ยไหม
ผมรู้สึกว่า happy นะ การที่ซีรีส์วายเยอะขึ้นมันทำให้สะท้อนสังคมว่าเขาเปิดรับ ตรงนี้แล้วใช่ครับผมก็ต้องขอบคุณทางเขาเรียกว่าอะไรเพศทางเลือกด้วยเพราะว่าถ้าไม่มีเขา ก็ไม่มีซีรีส์วายใช่ครับผมก็ถือว่าเป็นการช่วยกันเปิดสังคมให้มันกว้างขึ้นครับผม
อ่ะอัปเดตแล้วกันเราตอนนี้นอกจากถ่ายซีรีส์มีอะไรอีกบ้าง
ครับผมนอกจากถ่ายซีรีส์ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ซีรีส์จีนครับผมที่ร่วมกับเพิร์ธธนพลกันนารนองนภัสนารนองครับผมแล้วก็ไตเติ้ลกิรติครับผมแล้วก็มีนักแสดงจีนและนักแสดงไทยด้วยครับผมก็เร็วๆนี้ครับก็มีการไปพูดคุยกับผู้กำกับมาเรียบร้อยแล้วล่าสุดครับผม
เป็นซีรีส์ที่จะขายที่ประเทศจีนป่ะ
ใช่ครับ
แล้วเรา มีปัญหาไหมเพราะว่าเรายังทำงาน ไม่ได้
ใช่ตอนนี้ก็คือเขาตอนแรกเขาล็อกคิววัน fitting ไว้แล้วก็ต้องเลื่อนไปก่อนเพราะว่าก็ต้องรอวันที่เขาสามารถบินมาได้บินมาปุ๊บอาจจะต้องกักตัวอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ก็ตามเป็นไปตามมาตรการของทางนู้นเขาไปครับ
ก็คือถ่ายที่บ้านเรานี่แหละ
ใช่ครับผมก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนอยู่แล้วครับผม
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่เราได้ข้ามไปทำงานเกี่ยวกับแบบต่างประเทศอะไรเงี้ยครั้งแรกปะ
ครับผมก็ถ้าเกี่ยวกับซีรีส์ก็เป็นครั้งแรกครับผมใช่ครับก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าพุ่มกับเลยไปว่าเฮ้ยเราต้องเอานะเว้ยเพราะว่ามันเป็นการรับส่งที่แบบเราพูดไทยไปเขาพูดจีนกลับมา
อ่า
ซึ่งเราจะไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรแต่ว่า inner เราต้องได้ก็มีการฝึกกันเรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้ในส่วน part ของงานชีวิตเราล่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ทำอะไรอะไรยังไงไหมกิจกรรมพิเศษอะไรไหม
โห ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้เพลียมากครับผมเพราะว่าถ่าย MV วันพฤหัสศุกร์
อืม
วันเสาร์กลับมาพักวันอาทิตย์บินไปกระบี่ต่อ4 วันถ่ายรายการท่องเที่ยว แล้วก็อีกวันหนึ่งมาก็คือวันนี้เลยรู้สึกว่าแบบ ต้องร่างกายต้องได้พักผ่อนบ้างแล้วต้องให้เวลากับร่างกายบ้างแล้วแต่ก็เราสนุกกับการทำงานไงเราเลยรู้สึกว่าการทำงานของเรามันคือการพักผ่อนแต่ร่างกายบอกไม่ใช่แปนไม่ใช่แปนต้องนอนบ้างนะ ใช่
แล้วตอนนี้มันมี plan หรือยังได้พักบ้างหรือยังอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ถามเอาจริงๆมันก็เพิ่งมาแน่นครับผมแต่ละสัปดาห์มันก็จะมีแบบวันพักวันสองวันอยู่แล้วให้เราได้อยู่แล้วให้เราได้อยู่กับแมว
อยู่กับแมวเป็นทาสแมวเหรอ เป็นทาสแมว
พูดได้ไม่เต็มปาก
เอาทำไมล่ะทำไม
ผมอยากให้แมวเป็นทาสผมมากกว่า
โอ้โห
การที่เราเป็นทาสแมวรู้สึกแบบเราอ่อนด้อยอะ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมเราต้องเป็นแบบนี้เขา
ใช่ครับผม
ตอนนี้ก็แบบมีความสุขกับการทำงาน
มีความสุขมีความสุขมาตลอดเลยครับผม
happy เนาะ
ครับผม
สำหรับเราลองไหมแบบอยากทำงานอะไรด้านไหนอีกเพราะเหมือนแบบได้ลองมาหลายแบบเหมือนกันเนาะ
ใช่ตอนนี้ก็เอาจริงก็มีคุยกับเพิร์ดอยู่ว่าแบบเพิร์ดเขาไปฟังดวงที่ไหนมาไม่รู้บอกเฮียพวกเราอะต้องเปลี่ยนสายงานเขาบอกว่าจะปัง ก็เลยตอนนี้ก็มีโปรเจกต์เพลงที่รออยู่ประมาณ2-3โปรเจกต์อยู่ครับผมอาจจะแบบ เอาแสดงเป็นหลักแหละแต่ว่าก็มีโปรเจกต์เพลงเข้ามาแซมแซมด้วยแล้วก็อยากจะเปิดกว้างทางตลาดมากขึ้นให้คนรู้จักเรามากขึ้นเหมือนกันครับผม
ก็คือเขาเรียกว่าต่อยอดวงเพลงหรือยังไงหรือว่าจะทำสองคน
ก็ไม่ได้ทำสองคนก็ต่างคนต่างทำมากกว่าครับผมใช่เพราะว่า ก็ต้องยอมรับว่าผมกับเพิร์ทก็ไม่ได้มีแนวเพลงที่ชอบคล้ายคลึงกันเท่าไหร่ก็ทำที่ตัวเองชอบแล้วจะมีความสุขมากกว่าครับ
งานล้วนๆปีนี้ขยันทำงานมาก
สาธุครับผม
โอเคนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ